แล้ว
ไอ้ตอนนี้เขาเล่นเก่งไว้
เออบ่มาเบิ่งอีกเทื่อเนี่ย
ยิงสอง
เอาแม่
ยิงสองบ่สอง
เออ
จนเห็นถูกเลย
เออ
โอ้เจ้ามือเนี่ยโอ้ดี
ไป
บ้านมื้อนี้มาดีครับว่ะ
พี่ซ้ำ เก้าบอกพี่ซ้ำโอ้ย
ขึ้นมาอุดไปไง
ลุยไปต่อเฮา
แม่แพ้ได้เนี่ย
โโอ้
มาเสร็จยัง
ไปเฮาเอาฮัดบ่
มากมาดีๆเสียเลยเจ้า
เอาฮัดบ่เฮา
เออ
นั่นเอ้ย
มามาใส่
มา
เราบ่มีหมองย่างเลย
มาใส่
มาดีใส่มาดีใส่
มาแล้ว
มาดี
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดินก่อน
เว้ยอย่าไม่ออกกันเลยล่ะ
เอาแม่เอาแม่โอ้แพ้หลับขาบไปไง
กินทั้งพี่กินทั้งพี่
เออเกือบโดนหักขาเมื่อกี้กำลังเอื้อมมือเลย
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอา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 
มาด
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งอาการที่ออกเดี๋ยวเบิ้งอาการที่ออกเบิ้งอาการที่ออก
เมื่อการจะออก
เอาเอาที่ออกวันนี้ละ
มึงมาด
เอา
มึงมาด
มึง
มาดมึงมาดเจ้ามึงนะมึงนะมา
บ่ได้เกิดนะ
ขึ้นน่ะ
บ่ได้เกิดนะ
มึงนะมาดมึงนะมาด
อย่างมา
อย่าอย่าขอร้องมึงนะมาดมึงนะมาด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาฮอตมาด
ไป
เขากินเขากินเขากิน
ไป
เขากิน
ไป
เขากิน
โอ้ยอันนี้ก็เลี่ยมไหลกัน
เขากิน
เอา
ไป
เขากิน
แม่มสายเงาอ่ะ
บ่ต้องคันเฮ็ดน่ะเห็นมามาคันข่อยเฮ็ดก็นั่นมาด
เป็นไงเป็นไง
ข่อยบ่อยากเฮ็ดมาด
นี่น้ำมันเต็มถัง
ไป
เต็มถัง
ไป
เต็มถัง
อ้าวเข้ากิน
คูณสิบบาททีนี้คูณสิบสอง
อื้อหือยังเดินไปเพียง
หลักพัน
เอาเอาไปไหนวะเอา
เอออย่าเฮ็ดอย่าเล่นมันอาย
เออเป็นไงเป็นไงได้ขึ้น
ตาไทยเด้อ
เออสำหรับผู้หญิงเสือเนี่ยเอา
นัดชิงนัด
เอา
ไปกิน
จริงกันเลย
ชิงเลย
กินเหรอ
เขาแซมเด้พ่อใหญ่แซมเด้
กินเหรอ
แชมป์ผู้ได้ตั้งไหนแล้ววะ
ไปตั้ง
ไป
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 มาโค่นแชมป์มือนี่แหละ
ไป
ไปฮอดเฮา
ไป
แม่มือดันกันครับเพราะงี้เจ้าคือมีสูงตัวเดียวนึง
กิน
ไปอย่าไปซีเรียส
เอามาได้วะ
เอาตัวนั้นออก
มันเป็นอย่างนี้เจ้าคืออ้อยก็หลายคักแท้
ไป
แม่หมาก็ตังดีเนี่ย
ต่อ
เขาจะตอบอะไร
เอ้ยเอ้ย
ตอบอะไรกินฟรี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่อไปได้กินฟรี
ไปปึ๊บ
กินดิ
ปึ๊บ
อ้าว
เอา
อ้าว
ไม่มีตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
มันสิบว่าได้นะ
ที่บ่ให้เลยบ่เนี่ยแต่เตอร์
เข้าจะสามตัวเท่านั้น
เขากินหัน เขากินพี่ปะ กินนี้ เขากินนี้เขากินโอ้นี่ลืมนี่ตัวหลัน โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เอ้า
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ซื้อไปแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มาแล้วเออเอาเดียเอาเดีย
ให้กิน
อู้ตานั่นก็
ฮัดฮัด ฮัดดิ
ได้แค่มีดีว่ะ
ไปนี่
เออเราได้แชมป์มีดีว่ะ
สิมาหาขา
เราเห็น
เออ
เออ
ได้แชมป์
ไป
ไปห้อง ไปห้อง
บนซอยไปยี่เลยไปบวชอ่ะ
ไปไปห้อง เขาไปกินเขาไปกินเนี่ย
ไปเขาลุ่มเล่า
เอ้ยลุมมาลุมลุมมา
เออ
ลุมมา
มีตายางอีกแล้ว
ไม่มีตายาง
ไม่มีตัวอย่าง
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 ไม่มีตัวอย่างไม่มีตัวอย่าง
ได้พันสองแล้วนะ
เจ็บไปเลย
ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
เตอร์มาแล้ว
เอาเอาเอา
ตัวอย่าง
เอาเอ๊ะเราดิ
ไปนี้
เอา
ไปนี่หู
เอา
ยัง
หลบเขาอืบ
ขึ้นมาไปสองไปยัย
ไปสองมา
ขึ้นมาก่อน
มานี่นะ แม่ดูเออ
สองกินน่ะ กินน่ะ
อีกแล้ว
เขาให้กินมากินเนาะ บานมาเบิ่งนี่เลยเว้ย
เออตลอดเลยวะ
ชนะทุกกระดานมาเบิ่งแพ้
เออ เอาเอา
แมวนะ
บ่ได้เกิดดอก พญายโยมจานมานกันน่ะ
เดี๋ยวช่วยจับ
มาส่งเครื่อง
เออ
มาทำอะไร
พกไอ้ของขึ้นไหนนะวะ
เด้อของอีกขึ้นว่าของอีกขึ้นว่ามือเนี่ย
มาทำอะไร
อ้าวกำลังปลุกแล้วอ่าเรามาดแล้ว
ของขึ้นดิ
มาทำอะไร
ปลุกแล้วปลุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อ ต่อ
กิน
บ่ได้เกิด
ไป
ไป
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเด็กเอาวัดอ่ะเอาไปเสือก็เดินปวดเดี๋ยววะ
กิน
เอา
มั่นใจป่ะ
เอาเอาเอาทางไหนเอาทางไหนเอาทางไหน
ไม่ให้กิน
ลบอ่ะ
สองแล้ว
สองเอาที่ล่ะ
เขาถือสองแล้ว
เอา
สองเอาที่ล่ะ
สองสองฮอตเลย
เอา
โอ้
คือสองหลายเถอะ
มีแม่อีกแล้ว
โอเค
เอาเอาเอา
กิน
ไม่กินอ่ะ
ของไงนะ
จะไปไหน
เอา
เอาเอาเสือ
ดักนาเด้เอาฮอตมาดักนามุมนี้ก่อนนี่
เอาอีก เออ
นี่มุมนี้
บอสสิเลยให้เรามาขังกันอยู่เดี๋ยวมันตัดไว้เราไว้นะ
ทางไหนเรามีทาง
ไป ไป
ว่าเอ็ดบาปแล้วเถี่ย งขึ้นมาขังไว้นี่แล้ว
ไป ไม่มีตัวหยาง
เอ็ดบาปแล้วเถี่ย
ไม่มีตัวหยาง
ว่าเอ็ดบาปแล้วเถี่ย
ใช่
คุณอ่ะเอาควานไปจอบขาไปไหม
เฮ้ยมันใจเอาฮัดเลยเนาะ
ฮอตได้นี่เนาะ
ฮัดเลยฮัด
บ่บ่บ่
เอาโมเมนต์ฮอตตัวนี้
เอาเอา
เบิดของละบอ
ไม่ทำ
เบิดของละบอ
เฮ้ย
มามาแล้ว
มาแล้ว
ของขึ้นนะมา
มาแล้วของขึ้นแล้วมาแล้วของขึ้นแล้ว
ปลุกแล้วปลุก
มาแล้วของขึ้นแล้ว
โอ้แพ้ได้ยังไงเนาะวะ
เอาคือว่าขาวอ่ะมันเหลียวเออ ของขึ้นยี่ยัง
เสมอนี่เนาะ
ฮะ
เสมอ
โอ้ยจะเมื่อมานะ
ตั้งไว้ซะ
เออตั้งตั้งเอาที่เรา
เอาเอาเดินไหนมันแล้ว
บ่ยอมเด้บ่ยอมเด้
นั่นเห็นบ่
บ่ยอมเด้บ่ยอมเด้
ไม่ยอมเลยเนาะ
เออ
เจ้านั่นที่ที่มาจับตากลางเนี่ยเดินไปอีกตาหนึ่งก้อนนี่เราจับ มาจับตากลางมาเนี่ยจับตา
เอาให้กินนี่ กินไม่ให้กินนี่
ให้กินใส่
นี่แม่
สอง
โอ้ยบาปแล้วบัวโอ้ย
ฮอตพม่าด้วยนี่
เออ
ตาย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 